อยากได้รถเครื่องยนต์แรงๆแต่ว่าจะขี่บิ๊กไบค์ดูจะไม่ค่อยเหมาะดูจะไม่ค่อยไหว อยากได้ที่ขี่สบายๆมีไหมแนะนำให้นะคะจอดอยู่ทางด้านข้างเลยกับบิ๊กสกูตเตอร์จาก SYM รุ่นนี้มีชื่อว่า Maxim 600 เครื่องยนต์ 600 cc ค่ะกับระบบเบรก ABS นะคะมีช่องใส่สัมภาระใต้เบาะใหญ่มากนะแล้วก็รวมไปถึงค่ะนะคะตัวนี้เนี่ยดีไซน์สวยมากๆเลยนั่งสบายอยากจะไปลองนั่งดูก่อนก็ได้ไม่ว่ากันนะคะถ้าเกิดว่า ชื่นชอบสนใจอยากจะได้ติดต่อได้ที่บูธของเรานี่แหละนะคะแล้วก็รวมไปถึงฝากด้วยอีกหนึ่งแบรนด์ดีๆเลย Keeway ค่ะรถในสไตล์ sport cruiser เท่ๆดุดันนี่นะใครอยากจะเป็นชายชาตรีนะบอกว่าไปทางไหนมีแต่คนเหลียวมองเท่มากเลยแนะนำค่ะ Keeway นะเพราะว่าเป็นรถที่ดูเท่ดูดีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงนะจับต้องได้ง่ายมากเข้าถึงได้ง่ายมากเลยเพราะอะไรรู้ไหม Keeway ทุกรุ่นนะคะจองแค่ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะแค่ 3,000 เท่านั้นเองลองมาดูก่อนได้และนอกจากนี้บอกนิดนึงเลยนะคะเริ่มต้นผ่อนสบายๆอย่างเช่นรุ่นที่มีชื่อว่า Super Light นะคะตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 200 cc เป็นรถ1สูบไฟหน้าทรงกลมดีไซน์สวยเฉียดหน้าสบ